บอส
สวัสดีจ้า ชื่ออะไรจ๋า
ตื่นเต้นครั้งแรก
<laughs> ครั้งแรกเลยใช่
พี่หญิงค่ะชื่อพี่หญิงค่ะ
ไหม พี่หญิงครั้งนี้ครั้งแรกใช่ไหม
ครั้ง ที่สองแล้วค่ะครั้งที่สองแล้ว
<laughs> โอเคเมื่อก่อนพี่หญิงทำทำอาชีพอะไรทำอะไรพี่หญิง
เป็นคุณแม่
ชื่ออะไร
full time ค่ะ
อ่าเป็นคุณแม่ full time โอเคแล้วก่อนที่จะมาทำ Droprich ทำอะไรก็เป็นแม่
เป็นแม่
เป็นแม่ใช่ไหม
บ้านค่ะเลี้ยงลูกไม่มีรายได้ค่ะแฟนทำงานประจำคนเดียวค่ะบอส
อ๋อแฟนทำงานประจำคนเดียวโอเคหลังจากที่เข้ามาฟังที่นี่วันแรก โอเค แล้วเราได้รู้ว่าเราเนี่ยจะได้เป็นเจ้าของแอปแล้วก็มาช่วยสร้างยอดดาวน์โหลดและมีรายได้เนี่ยความรู้สึกวันแรกเป็นยังไง
โอ้รู้สึกตื่นเต้นมาก
อ่ะทำไมทำไม
ตั้งแต่เข้ามาฟังบอส
อืม
เข้ามาฟังบอสวันแรกนะคะคือแบบ เฮ้ยมันมันมีระบบแบบนี้ด้วยเหรอคือคือเราตื่นเต้นแล้วเราเห็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเห็นเพื่อนๆที่เขาเข้ามาทำก่อนค่ะแล้วแบบ
ครับ
คือตื่นเต้นกับระบบไปแล้วทั้งๆที่เรายังไม่ได้เริ่มนะแต่คือแบบเฮ้ยแบบคืออะไรแบบไม่ต้องมาสต็อกสินค้าแต่ว่าเราได้เป็นอ่ะเหมือนได้เป็นเจ้าของระบบอะค่ะแล้วเราสามารถแบบ
อือฮึ พี่ว่ามันง่าย อ่าฮะ
ได้กำไรสูงขนาดเนี้ยค่ะ
อ๋อแล้วปกติพี่พี่เคยเคยขายออนไลน์มาไหม
ไม่เคยค่ะไม่เคยเลย
ก็แสดงว่าที่นี่เนี่ยชอบเป็นเพราะว่าเอ้ยแค่สร้างยอดดาวน์โหลดแล้วเอาร้านค้าไปติดไว้ในมือถือเนี่ยลูกค้าช้อปปิ้งเองเนี่ยอันนี้คือชอบเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
<laughs>
คือคือจริงๆแล้วอ่ะคือ
โอเค อืม
คือพี่หญิงเคยเห็นแบบอ่าโดยทั่วไปเขาขายออนไลน์เนาะเขาจะต้องแบบลงทุนสต็อกสินค้าเอง
ครับ ครับผม
ค่ะแล้วก็
อืม
คือทำการตลาดเองขายเองอย่างเงี้ยคือเราคิดว่าเราไม่ได้เก่งค่ะแล้วเราก็ในตอนนั้นคือเราเจอเจอปัญหาเรื่องการเงินด้วยนะคะเราไม่มีเงินไปสต็อกเนาะ
อ่ะ อ่ะโอเค
แล้วมาเจอระบบนี้คือเอาตรงๆว่าตั้งแต่มาเจอคือตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้นแบบนอนไม่หลับอ่ะชชนิดที่นอนไม่หลับเลย
โอเค
ใช่คะ
แล้วตอน่นี้พี่หญิงสร้างยอดดาวน์โหลดไปแล้วขยายร้านไปแล้วตอนเนี้ยรับไปเท่าไหร่ละรับไปเท่าไหร่ละ
อ๋อพี่หญิงมาทำจริงจังนะคะก็ปีกว่าแล้วตอนนี้ก็ตำแหน่ง
อืม
บี โอ นะคะได้มาทั้งหมด ล้านห้าค่ะบอส
อื้อหือ
ไม่ คือ
พี่
ไม่เคยหาตังค์ได้เยอะขนาดเนี้ยแล้วคือแบบเอาตรงๆว่า
ผมไม่เคยเจอพี่เลยนะพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปอยู่ไหนมาเนี่ยผมเจอพี่นี่แสดงว่าพี่มาแชร์แค่สองครั้งใช่ไหม
ใช่
นี่
โทรไม่ติดค่ะบอสโทรไม่ติด
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังฟังเดี๋ยวเดี๋ยวฟังเพื่อนเพื่อนฟังนะหนึ่งผมไม่รู้จักพี่หญิง และไม่เคยเจอกันด้วยเคยเจอกันเหรอเคยไหมเคยเจอไหม
ไม่เคยอะไม่รู้จักบอสได้วยซ้
ไม่รู้จักแล้วก็ไม่เคยเจอด้วยแล้วก็มาเจอที่นี่พี่มันเยอะนะ ล้านห้านะ
ำโอ้
ชีวิต
ยบอสคือ
เปลี่ยนไหมเพราะพี่ผมอยากให้พี่เล่าว่าชีวิตอืมอืม
บางวันอ่ะ ชีวิตเปลี่ยนเยอะมากนะคะจากที่คือเราไม่มีรายได้แต่ว่าเราลืมตาตื่นมาเรามีรายจ่ายทุกวันแล้วคือแบบแฟนทำงานประจำคนเดียวเงินเดือนแฟนอ่ะติดลบทุกเดือนค่ะบอสแต่ละเดือนคือแบบ
อืม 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 อืมอืม
ต้องหาที่กู้ที่ยืมกู้ไม่กู้แต่ระเบิดอะ
ครับ
<laughs> กู้จนไม่มีที่จะให้กู้อะค่ะ ใช่คือ
ครับครับครับผม แล้ว
คือตอนนั้นคือชีวิตแย่มากค่ะแย่มากก่อนที่จะมาเจอ
อืม
Droprich แล้วทีนี้คือตั้งแต่ได้เข้าไปเรียนกับบอสอะวันแรกคือทำให้หญิงอะรู้สึกตื่นเต้นทำให้พี่รู้สึกตื่นเต้นแล้วคือแบบนอนไม่หลับวันนั้นไม่มีเงินด้วยนะ
ครับ อ่าฮะ จริงเหรอ
ไม่มีเงินสักกระบาทเลย
เอาแล้วไปหาตังค์มาจากไหน
ยืมค่ะ
ยืมอ๋อพี่กิน
บอกตรงๆเลยว่าหายืม
พี่กินสินค้าอะไรไปตอนนั้นได้ได้สินค้าอะไรไปกิน
ไฟ ไฟเบอร์ค่ะไฟเบอร์
อ๋อไฟ
ตอนนี้ก็ยังกินอยู่นะคะบอส
โอเค
ตัวนี้เลย เพราะว่าพี่หญิงมีอ่าปัญหาระบบขับถ่ายเพราะว่าเป็นคุณแม่หลังคลอดค่ะ
โอเคสั่งไฟเบอร์ไปกิน อืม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 โอเคกูหูยนี่ซื้อ
วันนี้จะมาถอนเงินนะคะบอส
ก็ซื้อซื้อพี่พี่หญิงซื้อไปกินกี่ชิ้นเนี่ย
พี่หญิงซื้อสี่
อ่า ที่เพื่อนโอ้โหเพื่อนเพื่อนคุ้มไหมซื้อไปกินสี่ชิ้นแล้วได้ไปล้านห้าโอ้โห คือนี่ชีวิตนี่คืออยู่มาปีกว่านี่คือชีวิตพลิกไปเลยนะความรู้สึกมันเป็นยังไงในเมื่อว่าตอนนั้นพี่ไปยืมเงินเข้ามาแล้วตอนเนี้ยตอนเนี้ย มันแค่เริ่มต้นเพราะว่าเราเพิ่งเริ่มไงตอนนี้พี่เพิ่งพี่พี่ก็ยังไม่ได้สร้างยอดดาวน์โหลดในอนาคตเนี่ย มันจะมียอดดาวน์โหลดทั้งไทยพม่าลาวกัมพูชาเนี่ย คิดยัง ไงบ้างสมมติว่าชีวิตเราจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยหลังจากนี้
คือเอาตรงๆว่าตอนนี้นะมันเขาเรียกว่าอะไรคือรู้สึกตื่นเต้นที่เราจะได้เป็นเขาเรียกว่าอะไรเจ้าของระบบอะค่ะคือแบบ
อ่า
เหมือนเราแบบเหลืออีกตั้งหลาย
อ่ะ
user ที่เราที่เขายังไม่รู้จักกับแอปเราค่ะคือแบบคนที่เข้ามาก่อนเอาตรงๆนะคือโอกาสคือโอกาสเลยตอนนี้คือ
ฮะ อือฮึ
คือตื่นเต้นแทนหลายๆคนที่มาเจอระบบนี้นะคะทุกคนซึ่งแบบคือแค่เราสร้างยอดดาวน์โหลดอะเราไม่ได้คุยเองนะคะเราไม่ได้คุยเองคือแบบลูกค้ากดช้อปปิ้งเราได้ตังค์บางวันคือเราหลับอยู่ตีหนึ่งตีสองลูกค้าไปกดช้อปปิ้งเงินเด้งเข้าเราคือเฮ้ยมันมีระบบแบบนี้ด้วยเหรอคือแบบมันเหมือนเซเว่นอะ
อ่าฮะ ครับ ครับ
ไม่รู้จะเปรียบเทียบยังไงอะค่ะ
<laughs> โอเค นะตอนนี้พี่หญิงจะจะถอนเท่าไหร่ครับวันนี้
หมื่นห้าค่ะเพราะว่าพี่หญิงเพิ่งถอนไปเมื่อวันที่เจ็ดถอนไปหมื่นสามคือเอาตรงๆว่า
อ่ะ
ถอนกำไรบ่อยมาก
<laughs> โอเคได้ครับนะอ่าหมุนอ่ะค่อยๆค่อยๆบอกนะวิ่งขั้นตอนการถอนเพื่อนๆอ่ะเพื่อนๆจดจำ
อ่ะ
ช่วงเวลานี้ดีๆเพราะว่าวันหนึ่งเราจะได้ถอนบ้างอ่า พี่หญิงซื้อสินค้าไปกินสี่ชิ้น
นี่นะคะทุกคนก็
ได้ไปล้านกว่าบาทโอ้โหล้านห้าตายห่าแล้วรวยแล้วนะเนี่ยพี่หญิงเอ้ยนะมา
อาจจะเจอไหมเห็นไหม
<laughs> อ่ะหมุนกล้องนะ
จากที่เราต้องแบบอยู่อดๆอยากๆค่ะทุกคนค่ะคือชีวิตแบบหน้ามือเป็นหลังมือมากๆนะคะก่อนอื่นเลยนะ
โอ เค
หญิงก็ตำแหน่ง บี โอ นะคะหญิงตื่นเต้นกับตำแหน่ง บี โอ มากๆทุกคนต้องรีบขึ้นตำแหน่งให้ได้นะคะอ่ะมากดที่แคสนะคะแล้วก็
โอเค
ชัดไหมคะบอส
ชัดครั
อ่าน
บอ่าโอเค
อันนี้ค่ะหมื่นห้านะคะก็กดตรงถอนสามารถกดถอนกดโอนขอไปทวีห้าศูนย์ได้นะคะทุกคนอุ้ยตื่นเต้นถอนบ่อยนะแต่ก็ยังตื่นเต้นอยู่นะคะอ่ะก็ใส่จำนวนเงินนะคะถอนวันนี้ถอนหมื่นห้าเนาะ
<laughs> เอาแบบ หนึ่ง
หญิงถอนบ่อยมากเลยนะอ่ะยอดเข้าจริงนะคะก็จะอยู่ที่หนึ่งหมื่นสี่พันนะคะสองร้อยสิบห้าบาทก็จะมีการหักภาษีหน้าที่จ่ายสามเปอร์เซ็นต์เรียบร้อยแล้วเนาะ
<laughs> ครับผม
อ่ะกดถอนไปได้เลยค่ะโอ๊ยตื่นเต้น
<laughs>
ถอนบ่อยมากแต่ก็ยังตื่นเต้นอ่ะสองศูนย์หนึ่งหนึ่งเจ็ดสองแป๊บนึงนะคะสองศูนย์หนึ่ง
โอเคครับ
หนึ่งเจ็ดสองโอเคค่ะ ทุกคนโชคดีมากๆเลยนะคะทุกคนที่มาเจอระบบนี้นะทุกคนเป็นคนที่โชคดีมากๆเลยค่ะ
โอเค
สักครู่นะคะ
อืม
โอ้ยตื่นเต้นถอนบ่อยมากเลยนะหญิงถอนกำไรบ่อยมากทุกคนอ่ะคือ
<laughs>
<laughs> ค่าน้ำค่าไฟค่าทุกอย่างอ่ะอยู่กับแอป Droprich หมดอ่ะอ่านี่นะคะสลิปมาแล้วสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวนะ ไปดูก่อนนะคะว่าเงินในแอปธนาคารมีเท่าไหร่แป๊บนึงนะคะทุกคน
โอเคนะ
คือเอาตรงๆบอส
ครับ
ตั้งแต่เกิดมาทั้งชีวิตไม่เคยใช้โทรศัพท์ดีๆแบบนี้เอ้า ทุกคนทำไมมันเข้าเร็วอย่างนี้เอ้าทุกคนเข้าเร็วอ่ะ
<laughs> ไหนดูสิ
ตื่นเต้นเด้อสู
ไหนดูสิ
โอ้ยเข้าเร็วมากสัญญาณที่บ้านก็ เอ้ยนะคะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะคะพี่ๆถอนปุ๊บเข้าปั๊บที่นี่ถอนเงินได้แบบ real time นะคะถอนกี่ครั้งก็ยังแบบตื่นเต้นเหมือนเดิมเนาะ ตายแล้วสัญญาณที่บ้าน
อือหือ อ่า <laughs> อ่าแต่เข้าแล้วนะเข้าประมาณนั้น
นี่นี่นะคะเข้าแล้วนะคะนี่เห็นไหมื่
หนึ่งหม นสี่พันสองร้อยนะโอเคนะ
สอง ใช่ค่ะ ก็ ไม่คิดไม่ฝั
อ่าหลังหลังหลังจากที่
นเหมือนได้ชีวิตใหม่เลยค่ะบอส
พี่หญิงมาช่วยขยายร้านค้าเนี่ยสร้างยอดดาวน์โหลดกับแอป Droprich เนี่ย แฟนพอแฟน เขารู้ว่าเราเนี่ยช่วยแบ่งเบาภาระเขาได้เนี่ยเขารู้สึกยังไงบ้างพี่เพราะปกติเราเลี้ยงลูกอยู่บ้านเราก็
อะไรนะคะ
ปกติคือตอนแรกเรามีปัญหาเรื่องเงินและทีนี้เราพี่อะมาช่วยสร้างยอดดาวน์โหลดขยายร้านค้าจากแอปไปเนี่ย แล้วก็พี่เนี่ยเลี้ยงตัวเองได้และดูแลตัวเองได้เนี่ยแฟนพี่เนี่ยเขารู้สึกยังไงเพราะว่าปกติเนี่ยเราเลี้ยงลูกเนี่ยเราจะทำอะไรไม่ได้ถูกปะแต่อย่างเงี้ยเราช่วยแบ่งเบาภาระเขาเนี่ยเขาเขาเขามองยังไงกับธุรกิจเราบ้าง
คือ คือ เขาเขาตื่นเต้นไปกับเราหนึ่ง
อืม
คือบางเดือนนะคะพี่หญิงอ่ะสามารถมีรายได้เดือนละแสนซึ่งมันเยอะกว่าเงินเดือนงานประจำเขาอะค่ะบอส
อ่าฮะอ่าฮะ อืมอืม
นี่แหละก็เขาก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจเอาจริงๆนะตอนนี้คือแฟนพี่หญิงอ่ะสามารถลาออกจากงานประจำได้แล้วเขาทำงานประจำมาสิบแปดปีนะคะเงินเดือนสามหมื่นแต่ว่า
เออ
คือเงินเดือนอ่ะติดลบทุกเดือนคือมันไม่เหลือค่ะแล้วทีนี้คือ
เอาแล้วเอาไปทำเอาไปทำอะไรทำไมติดลบทุกเดือน
อะไรนะคะ
เอาไปทำอะไรทำไมติดลบทุกเดือน
ก็เราไม่มีความรู้ทางด้านการเงินเนาะกู้ตังได้ก็กู้มาก็ใช้จ่ายไปแบบสเปซสปะสุดท้ายแล้วก็เป็นหนี้อะค่ะบอส
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าโอเคนะกำลังจะมีชีวิตใหม่แล้วพี่หญิงสู้อีกนิดนึงบ้าอีกนิดนึงนะ เอาให้มันได้เดือนละล้านนะ
โอ้ ใช่ คือเอาตรงๆว่าตอนนี้แทบจะนอนไม่หลับทุกคนเพราะว่าตื่นเต้นกับระบบมากๆเนาะก็นี่แหละนะคะ คือโชคดีมากๆเลยที่ได้มาเจอที่นี่ แล้วก็ขอบคุณบอสขอบคุณระบบนะคะ ที่ช่วยคุยนะคะ แล้วก็ขอบคุณอ่าทีมผู้นำทุกคนเลยนะคะ ที่มาแบ่งปันเทคนิคต่างๆให้เนาะ
<laughs>
ไปแล้วค่ะบอสตื่นเต้น
โอเค โอเคสวัสดีครับพี่หญิงนะโอเคนะ